ตอนนี้เรากำลังจะไปเซี่ยงไฮ้คนเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยป้าน้องแล้วก็แม่ไปส่งนะคะ แต่งหน้าเหมือนไปเองนะคะ ครั้งนี้เราจะไปเซี่ยงไฮ้แบบต่างประเทศคนเดียวแบบจริง ๆ แล้วไม่มีใครบินเป็นเพื่อนแล้วเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินเซี่ยงไฮ้แล้ว ผ่านตมมาได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เขาก็ถามว่า
มากี่คนเราก็บอกว่า I'm alone เขาก็ถามว่าonly people หรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าใช่
ได้ออกมาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวภารกิจต่อไปนะคะ เราจะไปนั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ คือเขาดูมาหลายช่องนะคะ เขาก็บอกว่าแค่ตามป้ายแล้วมันก็ง่ายมากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะไปตรงนี้เลยนะคะ นี่คือเขามีป้ายบอกทางอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือ Maglev ตามออกประตู 6 มานะคะ Metro Maglev ก็ไปทางเดียวกัน โอเค buy ticket
Dear passenger.
โอเค one way ticket yeah buy ได้มาแล้วนะคะ กดง่ายมากเหมือนเวลาจ่ายแบบอะไรสักอย่างหน้าตู้ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็คือง่ายมาก เริ่มเร็วทุกคนเริ่มเร็ว มาดูกันนะคะว่าแบบจะ 8 นาทีจริงไหมนะคะ เขาเพิ่งเริ่มจับประมาณออกมาได้ 1 นาทีนะคะ จับเวลาแล้วมาดูว่ามัน 8 นาทีจริงไหม ทุกคนตอนนี้ถึงแล้ว ประมาณ 5 นาทีนะคะ คือถ้านับจากที่เขาไม่ได้อัดตอนต้นก็น่าจะแบบประมาณแค่ 7 นาทีอะ ชดา ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมนะคะ แล้วเขาก็อาบน้ำแปรงฟันสระผมใหม่นะคะ รู้สึกแบบอยากให้มัน fresh นะคะ แล้วก็แอบไปงีบมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง50นะคะ คือเขารู้สึกว่า เฮ้ย คือแบบห้องนี้สบายมาก
เราก็ออกจากโรงแรมนะคะ แล้วเราก็มากันที่ร้านไหลไหลเสี่ยวหลงเปาค่ะ ใครอยากกินนะคะ เขามีเป็นรอบๆ ส่วนเขามาตอนรอบ3 โมงค่ะ
คือตอนแรกนะคะ เขาอ่ะจะไปร้านนี้ทุกคน คือมันคืออีก location หนึ่งแล้วเขาก็แบบ คือเขาอ่ะก็เรียกติติใช่ไหม แต่ว่าเขาก็แบบพิมพ์ว่าเออไหลๆแล้วมันก็ขึ้นที่นี่นะคะ แล้วมันก็ขึ้นว่าแบบคนรีวิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยคิดว่าร้านเนี้ยมันคือร้านที่แบบไม่ใช่ที่คิด แต่จริงๆร้านนี้คือร้านที่คิด คือเขาไปดูช่องของคุณพิกกพลอยมานะ ซึ่งมันคือร้านนี้ แต่ว่าเขาก็เลย search อะไรอย่างเงี้ย ก็คือร้านนี้ ร้านนี้กับร้านที่เขาอยู่มันก็คือร้านเดียวกัน แต่เหมือนกับ feel แบบว่าเหมือนคนละสาขาหรืออะไรก็ไม่รู้ว่า
เราก็สั่งมา 2 เมนูนะคะ จะเป็นบะหมี่ปูนะคะ แล้วก็เสี่ยวหลงเปาปูค่ะ ก็คือไส้ข้างในอ่ะจะเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคน ส่วนบะหมี่ก็จะมีน้ำซุปมาให้แบบนี้ค่ะ
เราสั่งมา2เมนูนะคะ ก็คือจะเป็นเสี่ยวหลงเปาแบบรสปูไส้ปูนะคะ แล้วก็เป็น หมี่แบบนี้นะคะ เป็นน้องหมี่แบบเหมือนหมี่ซั่วนะคะทุกคนลืมบอกราคานะคะ ชามนี้นะคะ 186 หยวนนะคะ ก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ Mix โอเค thank you อ๋อโอเค คือคุณป้าน่ารักมากแบบ take care ดีมากถึงคุณป้าเขาจะแบบพูดสื่อสารกับเขาไม่ได้เพราะเขาก็สื่อสารไม่ได้นะคะ อืม อืมอร่อย มีบรอกโคลีด้วยนะคะทุกคน น่ารักมากเลย ทุกคนดูดิน้องน่ารัก นี่ทุกคนคือปูไหลออกมาแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมาก นี่ข้างหลังเขาก็คือวัดเจียน เจียน ไม่รู้ว่าวัดนี้ชื่ออะไรนะคะ แต่ว่าเขา search มาแล้วเขาว่าอยากมาวัดนี้แต่จริงๆอ่ะเขา plan ว่าเขาอ่ะจะมาวัดนี้วันที่3นะคะ แบบ day 3 อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเดินไปเดินมาแล้วเขาก็เจอพอดีอะทุกคนเขาก็เลยแวะเข้ามาเลยนะคะ ก็ต่างชาตินะคะ อย่างเราอะไรเงี้ย ก็เสีย 50 หยวนนะทุกคนก็ 250 บาทนะคะ ก็เข้ามาดู ความสวยงามนะคะ ก็มีชาวจีนนะคะ จุดธูปตรงนั้นนะคะ แล้วก็ ขอพรหันไปทางนี้นะคะ แล้วก็มีการโยนเหรียญเข้าไปในนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเขาก็กลัวว่าเขาจะแบบไม่มีเหรียญเขาก็อุตส่าห์ แลกเงินสดมาใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ย เราสามารถมาสแกนตู้ได้นะทุกคน มาสแกนตู้แล้วก็แลกเหรียญออกมาได้นะคะเป็นที่คน
เป็นวัดที่ไทยมาเที่ยวเยอะมากค่ะ ชื่อว่าจิ้งอัน Temple นะคะ เป็นวัดเก่าแก่ในนครเซี่ยงไฮ้ สร้างครั้งแรกเมื่อปีคศ 247 สมัยหวู เดิมตั้งอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ แต่เขาได้ย้ายมาในสมัยถังค่ะ ภายในมีพระพุทธรูปทองสำริดขนาดใหญ่ และระฆังทองสำริดอายุกว่าพันปี ปัจจุบันเป็นทั้งศูนย์กลางศาสนา แล้วก็แหล่งท่องเที่ยว
ก็เพิ่งสังเกตนะคะว่าวัดนี้ก็คืออยู่ใจกลางเมืองเลยคือล้อมรอบไปด้วยตึกแล้วก็วัดอยู่ตรงกลางนะคะ ถ้า จะแลกเหรียญข้างหลังนะทุกคนก็คือจะต้องเอา WeChat ผูกกับบัตร Union Pay หรือว่าผูกกับบัตรเครดิตเอาไว้นะคะ แต่ว่าเขายังไม่ได้ผูกกับบัตร YouTrip แล้วเขาก็ขี้เกียจทำนะคะเขาก็เลยคิดว่า เขาไม่ทำละเขาขี้เกียจนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันวุ่นวายแล้วเครื่องเขาร้อนมากอะไรอย่างงี้ก็ ไหว้ด้วยใจ นะคะ
คนไทยหรือว่าชาวต่างชาติจะเสีย 150 บาทนะคะทุกคน ส่วนใครที่ไม่รู้จะไปไหนอยากได้พื้นที่สงบ แล้วก็เป็นแหล่งของศูนย์กลางศาสนานะคะ ก็แนะนำให้มาวัดจิงอันในเซี่ยงไฮ้เลยนะคะสำหรับวันแรกในเซี่ยงไฮ้ก็จบไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันนะคะ
กาแฟนะคะ มากินกาแฟที่เซี่ยงไฮ้กันว่า กาแฟที่เซี่ยงไฮ้รสชาติยังไง ไม่หวานเลย คือเป็นคาปูแบบไม่หวานเลยแต่หอมมาก boost มาก เพราะว่าร่างกายต้องการกาแฟเพราะง่วงเอามานะคะ จะเป็นวันศุกร์นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 11:51 ก็แบบตอนเที่ยงเนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆเขาแนะนำให้มานะ เพราะว่าคนไม่เยอะ แต่มันแสงสวยมาก คือแสงมันโอเคมาก แบบมันเหมือนแสงมาจากทางเนี้ย ซึ่งมันจะไม่โดนหน้าเราขนาดนั้น แต่มันทำให้มันสว่างแบบกำลังดีอะไรเงี้ย สั่งชีสเค้กมานะคะ นี่เป็นชีสเค้กสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีไอศครีมนะคะ ไม่รู้เป็นไอศครีมอะไรเหมือนกัน นี่นะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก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 ตอนนี้เราก็ได้นั่งถ่ายรูปมุมนี้แล้วนะคะทุกคนดีใจมากๆเดี๋ยวเราจะต้องรีบถ่ายรูปแล้วพอได้แค่ 20 นาทีนะคะทั้งวิดีโอทั้งรูปนะคะก็มุมนี้เป็นมุมที่สวยมากๆนะคะทุกคนดูว่ามุมนี้คือจะเห็นหอไข่มุกข้างหลังนะคะแล้วก็ เห็นตึกตรงนี้ด้วยถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะเราก็จะมีพุ่มไม้ตรงนี้ที่แบบว่าถ้าอยากให้มีความแบลก็ได้ถ่ายตึกแล้วก็แบบได้ถ่ายรูปก็หอไข่มุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ทุกคนดูนะคะหวังว่ามันจะออกมาดูดี เขาแวะมา Family Mart นะคะ น่ารักมากเลย ชอบตัวนี้มาก มันก็ตัวเดียวกันแหละ แต่ว่าเขาชอบตัวนี้มากนะคะ มีน้องคนนี้ด้วย เคยดู แต่ดูไม่จบ น่ารักมาก มันสวยดีนะทุกคน ถ่ายตาม feel แล้วกัน เพราะว่าถ้าจะถ่ายตาม ref ก็ ไม่รู้ต้องทำยังไงนะคะ ที่เนี่ยแบบมอเตอร์ไซค์ก็คือจะขับแบบบนทางเท้าได้ปกติเลย ดังนั้นแบบเวลาเห็นไฟเขียวว่าเดินได้อะก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์อีกที ตอนนี้นะคะเราอยู่มุมที่ถ่ายรูปถูกต้องแล้วนะคะ ก็คือเป็นมุมนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงหอไข่มุกแล้วนะคะ คือเรามาตอนแบบบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ย คือมันร้อนมากทุกคนดูนะ ร้อนมากนะคะ เขาถ่ายรูปจนโทรศัพท์เขาอองไปแล้วนะทุกคน ก็คือถ่ายจนเมมเต็มจนโทรศัพท์ร้อนเหมือนเตารีดนะคะ ข้างหลังนะคะ น้องก็คือหอไข่มุก คือถ้าเรา ล่มมาคงแบบไม่มีใครมาตอนนี้มันร้อนมากนะคะอ๋อ ใช้เวลาในการสั่งนานมากเพราะว่ามันเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ แต่ว่าก็คุยกันรู้เรื่องค่ะ มาเสิร์ฟเขาให้อันนี้มาด้วยทุกคน นี่ทุกคนต้มปลาแบบ origi นะ อ๋อ นี่ปลาชิ้นใหญ่มาก เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ อันนี้น่าจะ128หยวนนะคะ ก็คือประมาณ600กว่าบาทนะคะ อร่อยอร่อย ตอนนี้เราอยู่กันที่หนานจิงโลแล้วนะคะทุกคนคือคนเยอะมาก คนเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ดูแล้วเวลาเขาข้ามถนนอะ เหมือนในคลิปเที่ยวว่าแบบมันเยอะมาก เดี๋ยวเขาจะเอาไปฝากน้องนะคะ เป็นแบบชั่งน้ำหนักเพราะว่าจะได้กินหลายๆรสนะซื้อไปฝากน้องนี่เพื่อมึงโดยเฉพาะ เลยแล้วกัน เราได้น้ำมาในราคาเกือบ300มันหลงเข้าไปในจอร์จแฟร์อะ ชิมนะคะ ผสมแตงโมนะคะเพราะ เขาเห็นถ่ายกันเขาก็เลยถ่ายบ้านนะคะก็เป็น Shanghai ข้างหลัง อ๋อ โอเคทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Long Time Ago นะทุกคนก็คือเรามาโอ้มาแล้วด้วยใช่นะคะเพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะ ให้ feel แบบว่าเหมือนไหตี้เหล่าอะทุกคนที่แบบว่าพอเราทำอะไรไม่เป็นเขาก็มาบริการนะ เขามี Kool Fever ให้ด้วยนะคะแบบไว้แบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้อยากแปะเพราะว่า เดี๋ยวเครื่องสำอางหลุด แนะนำให้ทุกคนสั่งข้าวโพดมานะคะข้าวโพดอร่อยมากแล้วก็เอามาใส่กับผงสีเหลืองอะทุกคนสาขานี้นะคะเพราะเขารู้สึกว่าคนน้อยอะตอนนี้เป็นเวลา 11:30 นนะคะก็เริ่มมีคนแนะนำให้มาประมาณ 11 โมง ถึง 7:30 นหรือว่าเร็วกว่านั้นอะไรเงี้ย สำหรับมื้อนี้ก็หมดไปประมาณ100หยวนนะคะประมาณ500บาทก็แต่คิดว่าเดี๋ยวเขาจะสั่งเพิ่มอีกนะคะ ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ห้างซูเปอร์แบรนด์มอลล์นะคะแล้วตอนนี้เขาก็ซื้อเสื้อ เปลี่ยนแล้วนะคะซื้อจากร้าน เออร์เบิลนะคะจริงๆสาขาที่ไอคอนสยามก็มีแต่ว่ามาซื้อที่นี่คือรู้สึกว่าร้อนมากแล้วก็เลยแบบไม่ไหวแล้วไม่สามารถใส่เสื้อแขนยาวได้แล้วนะคะเราอยู่กันที่ร้านจินเจียวโซชูคือเขาแบบว่าไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะคือเขาหาชื่อมาจากตอตอนะคะไม่รู้ถูกไหมนะคะก็คือร้านนี้นะคะเคยเห็นใน YouTube นะคะ เขาเคยเห็นว่าร้านนี้สามารถสุ่มกระชับปองได้นะทุกคนก็คือกินเสร็จนะคะก็เอาจานใส่เข้าไปนะคะแต่ว่าจะต้องครบ15จานซึ่งเขาคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้มีฟุตมาให้ทุกคนดูเพราะเขาน่าจะกินไม่ถึง15จานนะ มาชิมกันค่ะเขาบอกว่าอร่อยที่สุดใน Shanghai นะคะร้านนี้ เขาอยู่เขาเค็มมากอะทุกคนค่ะเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะฮะ ขอน้ำแข็งได้นะคะแต่เขาไม่ได้มีน้ำเปล่าธรรมดาให้ก็คือเปิดน้ำร้อนใส่เข้าไปในน้ำแข็งนะคะ
ตอนกลางคืนเราก็เดินหาตากล้องที่ The Bund นะคะ แล้วเราก็เจอตากล้องที่ถูกใจเราก็เลย เหมามาเลยนะคะ ทั้งหมด 14 รูปนะคะ ทุกคนรูปละ 30 หยวนนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,500 บาทค่ะ ได้ 14 รูปครับ
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว <coughs> วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่จะอยู่ Shanghai นะคะเราก็จะ เราเช็คเอาท์แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราฝากกระเป๋าพี่เขาไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเอาตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหาของขวัญให้ป๊า มันเหมือนทริปเกาหลีมากอะทุกคน คือของขวัญให้ป๊าหายากมากไม่รู้จะซื้ออะไรให้วันนี้แหละ จะต้องมีให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่โรงแรมตอนช่วง6โมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา7:30นะคะ เดี๋ยวเราจะลองขี่จักรยานครั้งแรกที่จีนนะคะ ปกติยังไม่เคยเลย พอนั่งแต่ตีตีนะคะ เดี๋ยวเราจะขี่จักรยานไปที่ หนานจิง Lower Street นะคะ เพื่อจะไปกินข้าวกันก่อนเป็นชาบูเนาะจริงๆอยากกินแต่วันแรกแล้วแต่ว่าลืม นี่นะคะทุกคนคือจักรยานเขาก็จะวางอยู่เป็นจุดๆเนาะของเขาอยู่หน้า Family Mart ซึ่งเยื้องกับโรงแรมแค่ตรงนี้เองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช่าจักรยานกัน ตรงนี้นะคะเป็นปุ่มสแกนเนาะ นี่แล้วเราก็สแกนตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากบอกว่าตอนเด็กเขาเป็นคนที่ขี่จักรยานเซียนมากนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ยังไงนะคะ ร้านที่เขาอยากกินนะทุกคนมันคนเยอะมากเขาก็เลยจบที่ ไหตี้เหลานะคะทุกคนจะเป็นน้ำแบบดีคือเขาปรุงมาเองนะเขาจะใส่ตัวเห็ดกับพริกหม่าล่านะคะ แล้วก็ใส่ไปอีกซุปหนึ่ง ภารกิจตามหาของขวัญให้ปาคือยากมากทุกคนตอนนี้เขานั่งพักอยู่นะคะ แล้วก็ ฝนจะตกแล้วนะคะ คือฝนมันลงเม็ดแล้วเดี๋ยวเนี่ยคือเขาพักเพื่อที่จะ หยิบ นมอุ้ยฝนมา เชี่ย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  เฮ้ยฝนมา
หลังจากนั้นก็เป็นวันที่พายุเข้าเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็คือวันที่ 31 สิงหาปี 68 นะคะทุกคนก็คือแบบฝนตกหนักมากนะคะ แล้วเขาก็ซื้อเสื้อ MLB ให้ปานะคะ คือเขาไม่รู้จะซื้ออะไรให้แล้ว คือสิ้นคิดมาก แล้วเราก็เรียกติตีนะคะกลับโรงแรม แล้วก็เอากระเป๋าแล้วก็ไปที่สนามบินค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราก็นั่งกินแม็กซ์อีกแล้วนะคะ มื้อแรกที่เซี่ยงไฮ้ก็เป็นแม็ก มื้อสุดท้ายที่เซี่ยงไฮ้ก็เป็นแม็กนะคะ นี่เราซื้อกินนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30นะคะ เราบิน5 ทุ่มแต่เขามา6:30คือเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่เคยบินกลับคนเดียวเนาะเราก็เลยต้องแบบเตรียมความพร้อมมาเร็วกว่าเวลาเนาะสำหรับทริปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเขาผิดพลาดประการใดให้ความรู้ได้ไม่หมดหรือแบบพูดไม่รู้เรื่องหรืออะไรก็ขอโทษนะคะ คือเขาเที่ยวคนเดียวครั้งแรกแบบไม่มีใครด้วยแล้วจริง ๆ มันก็เลยตื่นเต้นแล้วก็แบบว่า เสียสติบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งหมด 4 วัน 3 คืนเขาก็รู้สึกว่าเป็นทริปที่เขามีความสุขนะ รู้สึกว่ามัน เหนื่อยร้อนนิดนึง แบบว่าวันแรก ๆเขาก็อาจจะแบบนั่งรถไฟแล้วก็ วันอื่นเขาไม่นั่งแล้ว เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แข็งแรงหรือว่าทนความร้อนได้ ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันประหยัดมาก มันแค่แบบประมาณ 17 บาท 20 บาทเองเนาะ แต่ว่าติตีอะไรอย่างเงี้ย ใกล้ๆ 1 กิโล 2 กิโล มันก็ 50 บาทเป็นต้นไปเนาะเขารู้สึกว่าขอแบบบอกตัวเองหน่อย เพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวแบบอีกหลายปีกลับมาดูแน่นอนเนาะ ก็อยากจะบอกตัวเองว่าแบบภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่เที่ยวคนเดียวในประเทศจีนที่ไม่พูดภาษาอังกฤษ และเราเองก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ และเราเองก็แบบ ไม่มีความรู้ภาษาอะไรเลย นอกจากภาษามืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ภาษามือใบ้นะ คือหมายถึงว่าทำมือเอาอะไรเงี้ย ก็แบบภูมิใจในตัวเองมากๆ ที่ แบบเก็บเงินมาเที่ยวเองได้ แล้วก็ไม่ได้มีงบให้ตัวเองมันเป็นอะไรที่แบบฟินมากอ่ะ ใช้ได้เลยไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรผิดพลาดสักเท่าไหร่ แค่ว่าฝนตกแล้วตัวเปียกแค่นั้น ก็รู้สึกว่ารักตัวเองมาก วันนี้เป็นวันที่รักตัวเองมากๆ สุดๆไปเลย แบบอยากขอบคุณครอบครัว แล้วก็แฟนมากที่แบบมาส่งมาทำให้เราอุ่นใจ แล้วก็รู้สึกมีพลังในการไปเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ก็ จบทริปไปแล้วค่ะ ปีหน้าไปไหนก็มาดูกันนะคะ แล้วก็ดูว่าปีหน้าจะมีคนไปด้วยไหมหรือว่าไปคนเดียว <sighs> กลับไทยค่ะ บ๊ายบาย